สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับ วันนี้ก็ได้ จับ ไก่เล็กเนาะคือในเห็นเนี่ยปล่อยเขาวิ่งเล่นกินหญ้านะแต่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปอะไรกับเขาหรอกเพราะว่า เขากำลังเดินกินหญ้ากันอยู่เราก็เลยจับเนี่ยพวกตัวเล็กๆใส่กรง นี่จับมาหมดทุกตัวเลยนะเหลือแค่เนี้ย คือพอ อย่างที่ทำคลิปไปเมื่อที่แล้วว่าฝนมันเริ่มตกใช่ไหมแล้วก็ ฝนมันตกบ่อยอ่ะลูกไก่ก็เริ่มจะป่วยก็จะมีชุดหนึ่งที่พี่เอฟทำ ทำแยกอยู่ในล้าวทางงูนใช่ไหมอ่าแม่แม่เขายืนอยู่นั่นอ่ะ เห็นไหมเห็นแม่ยืนไว้แป๊บมันไหมเออก็เดี๋ยวก็จะจะพากเลี้ยงอย่างนั้นนั่นแหละนะครับจะแยกจะแยกเลี้ยงแบบนั้นเนาะแต่เนี้ยก็มาจับตรงนี้ดูก่อนดูดิ ดูลูกไก่ทำท่าเหมือนจะป่วยๆไงทำท่าเหมือนจะหงอยๆซึมๆแล้วก็เลยตัดสินใจจับหมดเลย มันก็จะมีหลายรุ่นปนกันเลยมีตั้งแต่ อายุ เกือบเกือบสามเดือนก็มีนะครับผม เกือบเกือบจะสองเดือนก็มีแล้วก็ เกือบเกือบจะหนึ่งเดือนก็เนี่ยรุ่นเนี้ย ก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยแล้วก็เลยตัดสินใจจับมาไว้หมดเลยเพราะว่า เดี๋ยวเอามาอนุบาลเองดีกว่า นะเพราะว่าช่วงเนี้ยพอลองให้ปล่อยให้แม่ไก่เลี้ยงเองนะ มันเนี่ยผลผลิต ปีหนึ่งปีหนึ่งของพีเอฟมันได้แค่นี้ไงก็จะมีต่างชาติบ้างนะครับมีต่างชาติสามตัวตัวนี้หนึ่งตัวนั้นสองนะครับผมแล้วก็ตัวสีดำมีสามเออ เป็นถอยนะ เป็นถอยแล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยดูมันโตแล้วกันขี้เกียจขี้โม้อ่ะ ก็โม้ไม่ถูกเหมือนกัน งั้นก็จะเป็นสายเชิงหมดเลย นะครับจะเป็นสายไทยๆหมดเลยเนี่ยเห็นไหมก็ดูสภาพมันก็ดูไม่ค่อยสวยไหม หน้าซีดๆเซียวๆอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมารวมอยู่ด้วยกันนะครับรวมมุ้ง ใส่สุ่มแบบนี้แหละเปิดบนได้ไงแล้วก็ ให้เขานอนแล้วตอนวันก็เดี๋ยวปล่อยล้าวนะครับเดี๋ยวจะหาล้าวล้าวปล่อยให้เขาเดินเนาะ ก็จะต้องต้องปล่อยรวมกันเลยเพราะว่ามันแยกชุดไม่ได้นะครับชุดนี้เพราะมันมี ปนกันมาอย่างนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าจะจิกกันไหมนะครับถ้าไม่จิกก็จะให้อยู่ด้วยกันตั้งตั้งแต่ชุดสามเดือนสองเดือนแล้วก็อายุหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราใส่เบอร์ปีกนะยังไม่ได้ใส่เบอร์เลยพวกเนี้ยเดี๋ยวเราใส่เบอร์ปีกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำวัคซีนไอตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ทำวัคซีนมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัว แล้วก็มีเห็นไหมเริ่มไปป่วยหน่อยๆอันนี้เขายังร่าเริงอยู่แล้วก็เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยรวมคือเดี๋ยวให้นอนอยู่ในสุ่มด้วยกันก่อนคืนนี้กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ให้นอนอยู่ในสุ่มแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ว่าจะหาที่ให้เขานอนอยู่ ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาตีเบอร์กันแล้วเดี๋ยวให้ข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวให้ข้าวไก่โตก่อนเนาะ อีอ ปล่อยสำรวจอยู่กับไก่แล้วนะเนี่ยไก่เดินอยู่ ในตัวป่วนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังเดินเล่นๆเรียกพักหนึ่งกว่าจะมา ไอ้จอมป่วนดูดิ ไปแล้ว นะไก่ก็เดินเขาก็ไม่สนใจไก่นะก็ดม อะไรเข้าไปเรื่อยเฉยนะครับช่วงนี้ ก็ถือว่าอยู่กับไก่ได้แต่ไก่ก็ยังกลัวเขาแหละตัวเป็นลูกหมูเลยอะ เลียว เฮ้ยทับ ต้นฟ้าทลายโจรพ่อเลียวโอ้โหกลางดงเลย เลียว ออกมาออกมาเลียวมานี่เร็ว เลียวมานี่ ลีโอดูมันดูความดื้อ ลีโอ ไอลีโอ ลีโอมานี่เร็ว มาเร็วเลียวมา มาพ่อไปละลีโอไม่มาพ่อไปเด้อลีโอพ่อไปละ ไปดีกว่า ไปไหนนะ <laughs> วิ่งไปดักหน้าโอ้ มาละเลาะมาละเลาะมาละเลาะมาละดูมันดูมันนี่ เขาบอกไปแล้วมันมาอะไรไหมตาม ตามติดเป็นเด็กน้อยเลย <laughs> พี่เดียววิ่งไล่ <laughs> ยังดื้อกำลังซนนะ ลูกหมาห้าหกเดือนเนาะไอ้นั่นก็ลูกลูกคนสามปี กำลังดื้อเหมือนกันนะเนอะ
เราไม่รู้ว่าพ่อก็ถ่าย
ไม่พ่อจะ ถ่าย
ไปเร็ว พ่อไปเร็วพ่อไปเร็ว
เออไม่ให้ลีโอเข้า
อย่าเอานิ้วแหย่ลงไปนะอย่าเอานิ้วแหย่ลงไปนะ มาไอ้ แล้วแม่ก็ดังแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
พอจะจับไก่เข้าล็อกเร็ว โอ้โหกินข้าวโพดเก่งแล้วนะพอดีชุดนี้ให้แม่เขาเลี้ยงใช่ไหม แม่เขาก็สอนกินข้าวโพดเป็นละ แต่ที่ต้องเอา เอามาแยกเนี่ยเพราะว่าเพราะฝนเริ่มตกหนักแล้วแม่เขากก แล้วความอบอุ่นไม่พอแล้วก็เลยต้องจะแยกเลี้ยงเองแต่ว่าแต่ชุดนี้กินเป็นนะหนุนชุดนู้นดิ้นเลยเห็นไหม ดิ้นชุดในกรงน้อยนะ ดิ้นจะมากินข้าวโพดนะครับ คือจะใส่รวมลงไปก็กลัว รุ่นพี่เขาจะสกรรมหรือเปล่าเดี๋ยวลองรวมกันก่อน อ่ะ ตอนนี้จับชุดเล็กมารวมกันแล้วแล้วก็โรยข้าวให้กิน นี่เอาชุดเล็กก็รวมไปแล้วนะครับตอนนี้กินข้าวก็อาจจะยังไม่ทะเลาะกันนะ แล้วเดี๋ยวต้องรอดูเหตุการณ์ อีกทีหนึ่งตอนนี้ปล่อยให้กินข้าวไปก่อนก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะใส่ ใส่พันประวัตินะครับผมพวกตัวที่ยังไม่ได้ใส่แล้วก็ทำวัคซีนนะ แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องก็ต้องให้เลี้ยงรวมกันแบบนี้เพราะว่า เรา มันเป็นชุดเดียวที่มันมันเหลือแค่นี้เนาะ ก็จะเลี้ยงรวมเลยนะครับต้องดูอีกทีนึงว่าถ้าเกิดมีตัวที่ ทรุดลงเราก็ต้องต้องแยกออกอ่าแต่ถ้าเกิดไม่ทรุดก็จะจะเลี้ยงไล่รุ่นไปเลยพอถ้าเกิดชุดใหญ่สมบูรณ์แล้วเราก็จะเอาออกชุดชุด คือถ้ารุ่นพี่ตัวโตแล้วสมบูรณ์แล้วเอาออกรุ่นพี่ตัวโตแล้วสมบูรณ์แล้วเอาออกอย่างนี้นะครับผม เออเนี่ยก็จะปล่อยให้กินอย่างนี้เลย อ่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงในสุ่มนะอาจจะไปปล่อยรวมอยู่กับอีกชุดหนึ่งนะครับที่ พี เอฟ ทำคลิปเมื่อที่แล้วที่มีสามตัวนะอาจจะเอาแม่เขาออกแล้วก็เอาชุดพวกนี้ไปอยู่รวมกันเลยนะครับกินไม่อิ่มนะเห็นข้าวโพดกระเด็นอยู่ข้างนอกจอไปกินนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็พอลูกไก่มัน ให้แม่เลี้ยงแล้วมันเป็นอาการไม่ค่อยดีแล้วก็จะจับมาเลี้ยงเองเลยนะครับผมแล้วก็ดีอยู่ตรงที่แม่เขาสอนกินข้าวโพดเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวพี่ก็จะเข้าล็อก ที่แม่ไก่เขา เขาอยู่มุ้งวันที่แล้วที่มีแม่ไก่หนึ่งตัวแล้วก็ลูกสามตัวนะตามแม่ออกแล้วก็ให้ลูกไก่ อยู่กันเองแล้วแต่พวกนี้ไปอยู่ร่วมด้วยนะฮะ แล้วก็ดูแลถ้าเกิดตัวไหนสมบูรณ์แล้วแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราก็เอาออกไปอยู่เล้า เล้าเล้านอนเล้าใหญ่เหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เพียไปละบ๊ายบาย